นบแล้วก็ อาจารย์ประสานผิวขาวรับหน้าที่ดำเนินรายการและหน้าเวที ก็ผ่านมา8 วัน 8 คืนด้วยกัน คำพูดคำจาใดเป็นที่ไม่สนอโจทย์หรือไม่ถูกใจ ต้องขออภัยกับพี่น้องท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้ชมไว้ณโอกาสนี้ปีหน้าตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 14 มีนาคมเรากลับมาพบกันใหม่กับงานนมัสการพระแท่นลงรังประจำปี 2568 นะฮะพรุ่งนี้จะได้พบกับรำวงชาวบ้านออสโฟเอส ชุดใหญ่ต่อบอณ สถานที่ตรงนี้มากันนะครับวันนี้โชคดีมีสุขเดินทางโดยสวัสดิภาพให้ถึงบ้านด้วยความปลอดภัยเดินทางไปให้โชคดีตลอดทางสวัสดีครับ
สนุกกันต่อกับพวกเราด้วยแล้วกันนะฮะกับอีมิวสิกครับคืนสุดท้ายด้วยนะครับผม ลงสู่กันได้นะฮะกับพวกเรานะครับขอบคุณแม่ๆด้วยรวมถึงน้องไรอันด้วยนะฮะ ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยยกลัวเพื่อนมันเยยว่ากลัวเมียใช่จะไม่เอามาแล้วก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบี้ยต้องขอเบี้ยเมีย ต้องขอเบี้ยเมียมาช่วยงาน ไม่อยากเอาเมียมาเลยนั่งไม่ทูทั่วเพราะทำให้ผัวรำคาญจะเมาไล่ขาจะเมาไล่ขาก็เกรงใจ แล้วคุยกับแม่ไปแล้วก็ไม่สนุกเมียตาลุกเป็นใบต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญไม่อยากเอามาเลยและไม่คุณนายอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่กวนใจ พี่ยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดค่อยๆใส่กินละเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง มองกับก่อนเพื่อนเอ่ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปละยิ่งเซ็งเมียบุญละเยงเยงเมียบุญละเยงเยงก็ง่วงนอน แอบพิจารน้องไรอันนี้อยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่กวนใจ ที่ยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดค่อยๆใส่ติดตะละเอาไว้งานนี้เลยไหมงานนี้เลยไหมไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง อ้อมกับกอดเพื่อนเอ่ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปละยิ่งเซ็งเมียบุญละเยงเยงเมียบุญละเยงเยงก็ง่วงนอน ฝากด้วยแล้วกันครับผมพี่หัวใจแล้วกันนะครับผม ฝากท้ายกับพวกเราด้วยนะฮะ